สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ผมมา อยู่หน้าครับบรรยากาศ มา เตรียมสีวานเอ้ยเตรียมสีวานมาซั่นเตรียมสิเกี่ยวเขาครับเกี่ยวเขาอยู่หน้าอีกหน้าหนึ่ง แถวบ้านเอิ้นว่าหน้าธงครับเพราะมันอยู่ธง เป็นหน้าแล้วก็อยู่อยู่ธงก็เลยเอิ้นใส่กันว่าหน้าธง นะครับ หน้านี่ติดคลอง ถ่ารถเกี่ยวอยู่ครับรถเกี่ยวเพิ่นซ่อมแต่เมื่อคืน พอทันแล้ว พอสิได้คิวยามเช้าแต่ตอนนี้ก็เกือบสิ สิบโมงกว่าละ เราซ่อมมาทันได้แล้วอยู่ครับ ในระหว่างที่ถ่าเราก็เบิ่งบรรยากาศ สถานที่ บริเวณที่สิเกี่ยวข้าวนะครับว่า เป็นลักษณะใด เป็นแบบใดน้ำหลายบ่ นะ นี่ครับ เป็นคลองน้ำหน้าหน้าติดคลอง ครับหน้าติดคลอง คลองน้ำน้ำยังไหลอยู่ น้ำยังยังไหล ไหลมาแต่ห้วยตะไม้ครับอำเภอกันทรลักษ์ ไหลมาเรื่อยๆครับ ผ่านมาอำเภอกันทรลักษ์ อำเภอกันทรลักษ์ อำเภอศรีรัตนะครับไหลไปเรื่อยๆนะบ่ฮอดว่าไปสิ้นสุดทางใดครับลงไปฮอด ผ่านบ้านทุ่งสว่าง บ้าน ตูมครับ นี่ครับน้ำยังไหลอยู่ น้ำยังไหล น้ำยังไหล คลองน้ำ ไหลไปอยู่ นี่ครับม้วนเข่าสีเกียว <coughs> เขาก็ล่มไปเบิดแล้วล่ะครับ ไปแล้วบ่ โอ้ <laughs> อันนี้เพิ่นมาถ่าถ่ารถเกี่ยวครับ นัดกันแต่ตั้งสามมื้อล่ะรถ เกี่ยวไปก็ว่ารถพัง รถเกี่ยวพัง บ่ทันได้ฮอดหน้าจักเทื่อ นี่ครับเขาล่มคัก น้ำยังไหลอยู่ น้ำยังไหล น้ำยังไหล น้ำในสายังเต็มอยู่ครับ อันนี้ของหน้าหน้าหน้าเอื้อยครับ หรือหน้าพ่อลุงครับลุงงาม น้ำยังเต็มอยู่ น้ำยังเต็มสาอยู่ ครับน้ำคลองยังเต็มคลองอยู่ น้ำไหลมาจากห้วยตะไม้ ครับ มีปลาบอกะ ก็พอมีอยู่ครับ นะคันผู้มันผู้ หาอยู่หากินก็เอาแหมาหว่านก็สิพอได้อยู่ดอกครับ นะ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งครับ เขาล่มล่มใส่น้ำ น้ำยังไหลอยู่ มี มีน้ำเขาล่มใส่น้ำ น้ำยังไหลอยู่ ลูกเขาก็เริ่ม เริ่มแตกขึ้นละ น้ำยังไหล อันนี้เป็นหน้าของของลุงครับ หน้าของลุงยาวไป น้ำคลองก็ยังไหลไปเรื่อยๆอยู่ น้ำยังเยอะอยู่ พอแล้วก็ไปเบิ่งเขาซ่อมรถ เกี่ยวข้าว สิแล้วตอนใดบุญ ยังไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนเลย นี่ครับหน้าอีก ฝั่งหนึ่งสิบ่ทันได้เกี่ยว อู้ยาวไปสุดพุ่นแล้วครับ สุดแดนที่เห็นหมดแล้วครับ อันนี้ผู้ใดน้อยมาใส่เบ็ดไว้ ได้บ่มีปลาบ่ เอานี่ เอา ปักอยู่นี่ละ ค่า เกี่ยวกับหญ้า นี่อีกงานหนึ่งครับงานนี่ เพิ่นเกี่ยวแล้ว บางสองมือที่แล้วครับ เพิ่นลงเกี่ยวให้งานหนึ่ง ก็ตากอยู่ครับ ตากแห้งแล้วล่ะ ตากแห้งให้ใส่กระสอบแล้วมัดเก็บไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่ งานหนึ่ง นี่ครับคือสิถ่าเกี่ยวอยู่ แล้วนี่ล่ะ ล่มน้ำคือกันครับน้ำไหล เขาล่มใส่น้ำ ถ่ารถเกี่ยวอยู่ครับ เขาล่มทั้งเขาทั้งหญ้าครับล่ม ทับกัน น้ำก็ยังถือว่าสูงอยู่ สิเป่งออกไปทางหน้าข้างเพิ่นก็ น้ำก็ยังไหลอยู่ครับ อ่า มันเป่งออกไปก็จักสิเป่งไหลออกหรือไหลเข้า น้ำมันเสมอกัน นี่ อันนี้หน้านี่เพิ่นเกี่ยวแล้ว ครับ อันนี้ของเฮาบ่ทันเกี่ยว ครับถ่าอยู่ถ่ารถเกี่ยวอยู่ นี่ครับหน้าหน้าทางมันให้ ก็ยังบ่ทันได้เกี่ยว เพิ่นก็ถ่ารถคันนี้คือกันครับ ถ่าอยู่ น้ำก็ยังไหลไปอยู่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรถเกี่ยวครับเพิ่นเกี่ยวเพิ่นซ่อมไปฮอดไสแล้ว นะ ซ่อมไปฮอดไสล่ะใกล้สิแล้วแล้วบ่ เนาะ เอาเอาอีหยังกันเกิดหยังกันขึ้น
หมดกัดหลานก็บ่เอาได้เท่านี้
เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งตาสวยรถสวยบ่ได้ยังมาเดี๋ยวตาพาไปอาบน้ำ
ตามมา บายบายไอเดีย <laughs> มาเบิ่งรถเกี่ยวเขามาเบิ่งเขาซ่อมรถ ดึงดึงดึง ซับนำโชค เออยกมือโผล่เลยไปยังมือขึ้น โอ้ น็อตรุดบ่
นี่แหละมันเป็นเด็กกับท่ออันนั้น ท่อน้ำ
เอาหน่อยนี่ก่อน
ท่อน้ำท่อน้ำขึ้นมาอยู่ในหน้า
ท่อมัน บิด มันท่อกันแท้ที่ไหน <laughs> เออ
อ๋อ ท่อ
เป่งน้ำท่อน้ำ
ท่อน้ำเพิ่นอ๋อ เวลาเพิ่นเป่งน้ำมันก็ไปหากัน อ๋อ มองนี้เนาะ
ดัดใหม่ดัดใหม่เอา
เออ
รุ่นใหม่
ตัวนี้คือป้องกันไว้เลยเนาะกันมีหยังหาอีกก็ มันก็สิดันออกไป อืมเอาวันนี้ได้เกี่ยวแท้ละ <laughs> บ่พูดละตอนใดบ่ <laughs> นี่ครับ
มันใส่คุณตอนนั้นเนี่ยบ่ได้
ซ่อมสิแล้วละ
อยู่อยู่สอง
มันไปเกี่ยวกับท่อน้ำ ท่อน้ำเป่งเป่งน้ำอยู่คันแท่หน้า ก็เลยหักก็เลยออกเหล็กใหม่
ได้บ่ ไม่ได้บ่ เดี๋ยวตอนนั้นล่ะพอเต้น
นี่ครับเหล็กเพิ่นออกไหม ถ่ายคิวใดนี่เจ้า
ก็พ่อใหญ่อีก
<laughs> ว่าโอ้ต่อกัน ต้องเข้าแถวต่อเลยช่วงนี้ <laughs> เห็นไว้เป่ง รถอุ่ม อ่ะ ซ่อมแล้วได้เกี่ยวแท้แน่นอนครับมื้อนี้
ที่เบิดแล้วนี่แต่ว่าน้ำมันบกแห้งแล้วนี่
ไปไว
มันไหลเครื่องท่อแล้ว ลงแห้งแล้ว
ไปไว
เราไว้อยู่หันไปออกบนเสื้อหน้าเท่านี้
อ่ะรถเกี่ยวเพิ่น ซ่อมใกล้สิแล้วแล้วครับอ่าต้องไปเกี่ยวอีกเจ้าหนึ่งก่อน จึงจะได้เกี่ยวของผม ครับ น่าจะได้คิวสองของมื้อนี้ครับซ่อมแล้วก็จะได้คิวสองของมื้อนี้ ครับได้เกี่ยวแท้แน่นอน อ่ะเดี๋ยวกลับไปหน้าก่อนมัน ผู้ใดก็มานำรถครับอยากได้อยากได้รถไปเกี่ยวของเจ้าเขาของเจ้าของ อยู่นี่ก็มีอยู่สองสามคิวครับมาถ่าต่อคิว ต่อต่อจากต่อจากของผม อ่า ต่อคิวอะไร เอาลง YouTube พุ่นเลยนี่เอ้า
โอ้ยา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 
<laughs> ไอเดียวสุดรอมาแล้วมากับน้องชาย
คนหน้าตาดี ไอ้ตัวเองเก็บไว้น้ำเด้อ
น้องชายเพิ่นนะ มากับลูกชายเพิ่น
ตามคิวเขา
อันนี้ก็บ่แม่นคิวเพิ่นอีกที่นี่ ไอเดียวมาคิวต่อคิว อ่าเอานี่คือ คนมาครับมา มาจองคิวรถไปเกี่ยวเขาเจ้าของผู้ใดก็อยากได้ของเจ้าของเอาต้องต่อคิวครับตามลำดับ รถเพิ่นก็ลำบากใจคือกันครับให้ไปตามคิว โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยว พ้อกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับ สำบายดีสวัสดีครับ